สอบไปกี่ตัว
ขาสอบจับจีบครับผมขาสอบจับจีบก็ได้ไปหลายตัวนะจริงๆแล้วมีหลายตัวอยู่แล้ว
ขาสอบจับจีบ
Uniqlo อันนี้มันแบบเป็น collection Spring Summer 2024 ก็ได้ของเพิ่มมาเรื่อยๆครับผม
เออ
มันใส่สบายยังไง
มันใส่สบายมากคุณพี่ เพราะว่ามันเป็นผ้าลินินจากเส้นใยธรรมชาติ 100%แล้วมันแบบคล่องตัวแบบ
ไหนคล่องตัวสิคล่องตัวยังไง
ระบายอากาศมันแบบ
คล่องตัว
เอ
เออเก่ง
โอ้โหมัน
อ
มาก
สบายไปหมดเลย แล้วมันก็ไม่ยับด้วยนี่ขยำทั้งวันเลยแต่นั่งเล่นอ่ะมัน
อ่า
เออ
ไม่ยับด้วยครับ
มันตอบโจทย์มันตอบโจทย์ผู้ชายคล่องแคล่ว
เหมาะกับเรายังไงบ้าง
มันตอบโจทย์มาก
อย่างเราเลย
มันตอบโจทย์มาก เพราะว่าผมว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่พอเป็นSpring Summer มันก็จะมีความ
เออ
casual เพิ่มขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย พอเราไปออกแดดไปเที่ยวทะเล ไปเดินป่าอะไรมันก็ไม่ร้อนใส่สบาย
อ่า
แต่ผมว่าแบบเนี้ยลุคอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในห้างก็ยังดูแบบยังดูเหมาะสมครับผมผมว่ามันสามารถแบบ
ดูดีเออ
match สนุกได้หลายแบบอะไรเงี้ยเนี่ยใส่ตัวเดียวก็ได้ใส่ข้างในด้วยก็ได้ปลดกระดุมบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
ใส่แล้วหล่อเหมือนบิวกิ้นเลยไหม
อะไรนะฮะ
ใส่แล้วหล่อเหมือนบิวกิ้นเลยปะ
แบบบิวกิ้นเลย
หล่อในแบบของตัวเองครับผม
เอา
เทพบุตรเทพบุตรเทพบุตรบิวกิ้น
ใส่แล้วเทพบุญเลยไหม
อ๋อ
ใส่แล้วเป็นเทพบุตร
เทพบุตร
ก็ดูพูดจามีเหตุผลนะ
เออ วันนี้เป็นเทพบุตรได้เพราะว่าเราใส่ Uniqlo
ครับผม ใช่แล้วมันไม่ยับด้วยเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยเนี่ยมันแบบ
อ่ะของมันต้องมีอ่ะของมันต้องมี
ใช
ข่องมันต้องมีขายของ
ของมันต้องมียังไงฝากแฟนๆสิ
ของมันต้องมีครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับ Uniqlo นะครับ Spring Summer 2024 Collection นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ Uniqlo ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถไปดูช็อปออนไลน์ของเขาได้ด้วยทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปนะครับผม
อ่า
fan meeting ที่มาเก๊าเป็นไงบ้าง
ครับผม
fan
มาเก๊าเป็น
อะไรนะ
meeting มาเก๊า
ที่มาเก๊า
ก็เป็นปิดท้ายทัวร์นะครับ
เออ
ก็หลังจากที่เว้นมาหลายเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าพีพีเขาคิวยากไงฮะ
อีกแล้วเหรอ
เราก็เลยแบบต้องเว้นคิวให้พีพีเขาแบบไปทำกิจของเขาแล้วก็พอว่างก็เลยแบบเจียดคิวเล็กน้อยของเขาเนี่ยมาทำ
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออ เออ
fan meet ด้วยกัน
แล้วเราอะแล้วคิวเรา
แล้วเราอ่ะเรา
แล้วเราคิวเรา
ผมมาว่างตลอดแหละ
เออ
มีคิวตลอดฮะ
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
นี่เวลาพูดถึง
ไอ้นะ
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ตอนนี้เขาอัดเสียงอยู่
เอา
ทำไมรู้อะทำไมรู้อะ
ทำไมรู้
ฮะ เขาบอก
อ๋อ นี่เวลาพูดถึงคิวต้องแบบไปใส่ไฟพีพีตลอดเลย
ไม่มีไม่มีไม่ได้ใส่ไปแล้วผมก็เล่าไปตามความเป็นจริง
เอ
นะ
อ
อ่ะบรรยากาศแฟนมีตในวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับ จริงๆผมว่ามัน fan meet ที่ เป็น fan meet สุดท้ายเนาะแล้วก็เป็น fan meet ที่สเกลใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็น fan meet outdoor ด้วยอากาศเย็นอะไรเงี้ยก็ได้อีก feeling หนึ่ง ก็ ดีผมว่าพอไปเจอแฟนๆที่มาเก๊าอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมกับพีพีไม่เคยไปทำงานที่นั่นได้ไปเจอแฟนๆที่นั่นเลยครับ
ได้เจอแบบแฟนๆ
ใช
react แฟนๆที่
่
react
นั่นเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกเขาก็น่ารักนะผมว่าทุกที่เขาก็จะมี
กรีดกราร์ดไหม เออ
character ของตัวเองอะไรเงี้ยแฟนๆที่มาเก๊าเขาก็น่ารักในแบบของเขาอะไรเงี้ยเขาก็มีโปรเจกต์มีอะไรแล้วก็เหมือนกับว่าส่งเสียงเชียร์เต็มที่ครับ
เออ เออ
กรี๊ดดังเท่าคนไทยไหมคะ
กรีดดังเท่าแฟนไทยไหม
ก็กรี๊ดจากเนี้ยมาเก๊าข้ามไปถึงฮ่องกง
โอ้โห
ข้ามไปถึงฮ่องกง
เลย
โหดมาก
ใช่ดังมาก
ดังมาก
ดังดังมาก
หูแตกแล้วมั้งนะ
ใช่
แต่ว่าเหมือนระหว่างไปก็มีดราม่านิดนึงใช่ไหมที่เหมือน
บนเครื่องบิน
บนเครื่องบินที่
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์
มีเหมือนแฟนพยายามจะจองที่นั่ง
อ
เอ๋อ
อใช่จริงๆก็ ผมจริงๆผมกับพีพีก็นั่งใกล้ๆกันนะครับแล้วหมายถึงว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นพีพีแล้วก็เป็นพี่เบลอะไรเงี้ยแล้วผมก็นั่งข้างหน้าเนี่ยแล้วก็
เออ อ่า
<laughs> เขาก็มาจองที่นั่งข้างๆผม
เออเออ
เออ
มาจองที่นั่งข้างๆผมก็อ้าวเหมือนกับว่าแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขาทั้งยวงนั้นน่ะหมายถึงว่า
เหมือนเหมือนเราโดนล้อม
นอกจากผมสามคนแล้วคือเป็นแฟนคลับหมดเลยอะไรเงี้ยผมก็เลย
เออ
มองหน้าพีพีเอาไงดีวะก็เลยไปสลับที่
ว่ายังไง
<laughs> ก็
อ่า
อืม
เลยไปนั่งข้างหลังไปนั่ง economy แล้วก็ให้
อ๋อ
ป้าบีกับพี่หวานเจี๊ยบขึ้นมานั่งแทนอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็ตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลย
ก็ตกใจเพราะจริงๆเขาเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ตามเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็ดีใจนะที่หมายถึงว่าเวลาเรามีแฟนคลับมาตามอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าโหมันก็มีเส้นของความพอดีอยู่มากกว่าในพื้นที่ที่จัดสรรแล้วก็ในโอกาสที่เหมาะสมอะไรเงี้ยจริงๆคนนี้ก็ตามแบบ คอครับพี่หมายถึงว่าตามแบบ ตั้งแต่เช็คอินเข้ามาข้างในตามเข้ามาถึงข้างในเดินไล่บี้มาเราเข้าเล้าก็เข้าเล้ามาแบบ
เออเออเออ
ประกบอะไรเงี้ยพอขึ้นเครื่องก็มาจองที่ข้างๆเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็โหดนิดนึงโหดนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่ง
อู้
ครับผม
ได้มีโอกาสพูดอะไรกับเขาไหมคะบอก
ได้บอกว่าไง
ก็จริงๆก็มีการพูดคุยกันหลายหลายครั้งนะตั้งผมว่าเพราะว่าจริงๆแล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่
อะไรกับเขา
ไม่ใช่ครั้งแรกอืม
ครั้งแรก ใช่ก็ครั้งก่อนหน้านี้ก็มีแบบพูดคุยมีแบบทางแบบผู้จัดการทีมงานผมทีมงานดีพีอะไรเงี้ยก็เข้าไปพูดคุยหลายครั้งแบบไม้อ่อนไม้แข็งอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือน ไม่คุยกันไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนรอบล่าสุดผมรู้สึกว่า มันก็โหดนิดนึงอ่ะคือนั่งแบบมาจองที่นั่งประกบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนแบบมาแอะแอะใช่แล้วก็เลยว่าโอเคงั้นเราไม่ก็พอผมคุยกับพี่พีว่าเอ้ยถ้างั้นเราย้ายไปดีกว่าอะไรเงี้ย
ใกล้
เป็นกลุ่มเดิมๆไหมคะมันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเดิม
คนนี้เคยตาม คนนี้คือตามแบบนี้อยู่แล้วบนเครื่องบินเหรอคะ
เป็น ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนไทยครับชาวต่างชาติแต่ก็ตามอยู่เรื่อยๆครับอยู่เรื่อยๆมา
ชาวต่างชาติ
เราจำได้
หายหาย
เออ
เลย
เราได้มีการสอบถามไหมคะว่าเอ้ยแล้วเขามารู้ขนาดนี้ได้ไงว่าเรานั่งตรงไหน
แล้วจำได้
เออสืบได้ยังไงคะ
อะไรยังไง
ไม่ไม่ผมไม่ได้ถามแต่ว่าหมายถึงว่าทางทีมงานก็เหมือนมีคุยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ ไม่ได้บอกครับไม่ได้ตอบอะไรชื่อยังไม่รู้เลยครับใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าจำลักษณะได
จำหน้าได้ครับใช่จำ
้ อ๋อ
จะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดยังไงไหมคะเพราะว่าแบบหลายครั้ง
หน้าได้
เห็นป้าบี
แล้วก็เหมือนไม่ได้ผล
ก็จริงๆจริงๆก็มีการคุยกันภายในแบบหลายครั้งอะไรเงี้ยแต่ผมว่าหมายถึงว่าพอเราปรึกษากับทีมงานหลายๆคนหลายๆฝ่ายอะไรเงี้ยมันเป็นเส้นที่ค่อนข้างจัดการยากนิดนึงเงี้ยพอมันเป็นพื้นที่สาธารณะในเชิงกฎหมายมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้มีข้อกฎหมายไหนที่เหมือนกับว่าจะสามารถไปแบบไป
อืม อำนาจ
เอาผิดได้อะไรเงี้ยเพราะมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะด้วยอะไรเงี้ยเขาก็แจ้งว่าเหมือนกับว่าสนามบินก็เป็นพื้นที่สาธารณะในห้างสาธารณะบนตั๋วเครื่องบินเขาก็สามารถจองได้อะไรเงี้ยหรือเวลาแบบเขามาประกบเราแบบในพื้นที่สาธารณะเวลาเราไปทำงานเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่าพอเราคุยกันมันก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นเส้นที่ยากจริงๆกับการ
ก็ซื้อได้ เออ เหมือนมันแค่ต้องการการพูดคุยให้ลงตัว
ใช่ครับใช่ครับ
แต่คนก็จะมองว่าการที่ได้ไปนั่งที่นั่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะอะไร
ระหว่าง
ใช่ใช่ครับผมว่ามันก็
แบบเนี้ย
ก็คงมีการหาข้อมูลมาก่อนนั่นแหละก่อนที่จะจัดการหลังบ้านเลยก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันมาถึงผลลัพธ์ปุ๊บอะ มันก็จัดการยากอะแต่จริงๆหมายถึงว่าผมว่าจริงๆแล้วส่วนแฟนๆของผมกับพีพีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็น่ารักน่ารักมากอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าเวลาเราแบบก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบแฟนคลับบางคนที่เขาอาจจะเหมือนกับว่าเรายัง
อืม
ขีดเส้นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีการประกาศขอความร่วมมืออะไรเงี้ยก็แทบจะไม่มีใครมาตามที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะสรรให้เราเจอกันเราก็อยากจะเจออยู่แล้วแต่หมายถึงว่าผมว่าในพื้นที่สาธารณะบางครั้งมันก็ไปรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่พอเราขอความร่วมมือทุกคนก็ส่วนใหญ่เลยนะครับ 99% ก็ให้ความร่วมมืออย่างดีอะไรเงี้ยอย่างแม้กระทั่งแฟนๆที่มาวันนี้ทุกคนเลยก็ไม่มีใครที่เหมือนกับว่ามาล้ำเส้นหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่าพอมันเป็นเส้นที่
ก็ทำ ก็ปฏิบัติตาม ลุกล้ำเข้ามาเออ
ประกาศไปแล้วพอไปคุยแล้วจูนแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องผมก็
ไปแล้ว
มันก็ลำบากใจในการจะจัดการอะไรเงี้ย
ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวเราคิดว่าเขาได้ข้อมูลมาได้ยังไงอะคะ
มันเกิน
ข้อผมไม่มั่นใจมันนะครับไม่แน่ใจแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีกรณีเรื่องของการขายข้อมูลในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในกรณีนั้นที่มันมีหลักฐานที่เอาผิดได้อะไรเงี้ยทั้งผมกับพีพี ก็จัดการไปตามกระบวนการแต่ว่าพอมันแบบเป็น hidden agenda แบบนี้เราก็เหมือนกับว่าสืบไม่เจอเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เรามองว่ามันเกินความรักไปไหมอันเนี้ยมันคือมันเหมือนเป็นความคลั่งไคล้ลุ่มหลงที่มัน
มัน
คุกคาม
เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันคงมีเชื้อของเจตนาที่ดีแหละหมายถึงว่ามันคงมีเชื้อของความรักความ
เออ
คลั่งไคล้
อยากใกล้ชิด
คล้ายๆ
อะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าอาจ จะบางครั้งรักมากมันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่ามันเลยเส้นความพอดีอะไรเงี้ยอะไร
ล้ำเส้น
มันเคยรู้สึกถึงอันตรายไหมว่าเอ้ยมันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็
อืม
สำหรับเราในบาง moment อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างอะไรเงี้ยบางครั้งแบบตั้งแต่ตอนนู้นที่ผมแบบโดนตามมาถึงบ้านอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อ่าใช่ใช่
ครอบครัวด้วยหรือต่างๆเลยแม้กระทั่งแบบระบบความปลอดภัยของในหมู่บ้านหรือว่าคนรอบๆบ้านด้วยอะไรเงี้ยหรือเวลาเราออกไปไหนอะไรเงี้ยมันก็มี เสียวๆบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปคุยกับทีม กฎหมายอะไรเงี้ยเขาก็บอกพอมันเป็นพื้นที่สาธารณะมันก็ขีดเส้นยากจริงๆมันก็จัดการยากจริงเลย
ยาก
แล้วอย่างหลังจากนี้เวลาจองตั๋วเครื่องบินจะต้องเอาคนเรามาล้อม
ถ้าเขายัง
เอาไหม
<laughs> ล้อมเราเองไหม
เออนั่งดักหน้าดักหลังตัว
เออ
ก็จะพยายาม
เองไปเลย
เออ
ถ้ามันมีวิธีการที่ทำให้เราเหมือนกับว่าสามารถ
เป็น
แบ่งทำโซนนิ่งได้หรือว่าจัดการให้เราเหมือนกับว่า มีความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นได้อะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วทั้ง ทีมงานเราแล้วก็หมายถึงว่าทั้งโปรโมเตอร์ต่างๆเขาก็พยายามจะดูแลส่วนนั้นเต็มที่อยู่แล้ว
จริงๆเหมือนเราอยู่ตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นช่วงเวลาพักผ่อนหรืออะไรของเรา
ใช่เราจะแบบนอนปากหวอแบบน้ำลายไหลอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
เออแต่
ถ้าเกิดว่าเขาไม่หยุดพฤติกรรมแบบเนี้ยค่ะแล้วยังเป็นแบบเนี้ยต่อไปแล้วเราจัดการอะไรไม่ได้แบบเนี้ยเราคิดว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ได้ตลอดแบบนี้เลยเหรอคะ
ฮะ ก็ผมว่า เราก็ต้องหาทางไปเรื่อยๆครับผมจริงๆก็มีการคุยว่าหมายถึงว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันมีหลักฐานที่สามารถแบบมันก็ว่าเอาผิดได้จริงอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเราก็คงทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าในเส้นนี้มันก็เกินเส้นหรือมันก็เป็นเรื่องที่มันล้ำเส้นจริงๆเนี่ยถ้าเราสามารถแบบ
เออ
พิสูจน์ได้ว่าหมายถึงว่าเขามีการสะกดรอยตามจริงๆหรือว่ามีการคุกคามจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าก็คิดว่าถ้าอยู่ในเส้นที่สามารถทำได้ก็คิดว่าคงจัดการนะ
แต่ณตอนนี้ยังรับมือได้
ตอนนี้ก็
ยังพอไหว
ยังพอไหว
จะพูดรับมือได้ไหมก็ยังมาเรื่อยๆแต่ว่า
เออเออเออ
ก็ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน
ยังขากลับเจอไหมคะ
ขากลับไม่เจอครับเพราะว่า
อ่า
นั่งเรือกลับ
ระหว่างทางตอนที่เขามาอะไรเงี้ยก็
แล้วเรือกลับ
เรือกลับ
พอเจออะไรเงี้ยทางโปรโมเตอร์หรือทีมงานเขาก็เข้าไปคุยเลยอะไรเงี้ยเข้าไป
คือเราให้ขอบเขตเขาแค่ไหนห้ามข้ามเส้นนี้มาเด็ดขาดนะอะไรเงี้ย
โอเค
จริงๆผมว่ามันก็เป็นเส้นที่ทุกๆคนอาจจะรู้เรื่องข้อกฎระเบียบเวลาที่เราไปงานว่างานนี้เป็นงานปิดหรือเป็นงานเปิดหรือว่าสถานที่ไหนที่เราสามารถเจอกันได้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งจริงผมว่าสมมติว่าเราบังเอิญเจอกันในสนามบินหรืออะไรเงี้ยแบบจะมาพูดคุยทักทายกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแต่หมายถึงว่าบางครั้งเราเจอทุกครั้งจนมันเหมือนกับว่าเขาสร้างสถานการณ์บังเอิญขึ้นมาอะไรอย่างนี้มากกว่าที่เหมือนกับว่าผมว่าเส้นนี้มันก็จะพิสูจกันยากเนาะอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะโอเคแฟนมีตในไทยล่ะคะ
อ่ะ แฟนมีในไทยล่ะคะ
ยังไง
อะไรนะฮะ
จะมีไหมคะ แฟนมีในไทยอะค่ะ
แฟนมีตในไทยเหรอต้องไปถามพีพีเขาฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าพีพี
เอาอีกแล้วเหรอ
โยนให้เขาตลอดเลยคุณโยน
คิวมันอยู่ที่
เอาอีกแล้วเหรอ
ก็จริงๆก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราทำ fan meeting Asia Tour เนาะ
สำลักแล้วสำลักเพลง
เราก็ไล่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 มาตอนนี้ก็คือมีประเทศไทยที่ยังไม่ได้จัดอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าพอเราจะจัดถ้าเป็น
อ๋อ
fan meet คู่ในไทยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีโอกาสพิเศษ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่มันพิเศษจริงๆจนเรารู้สึกว่าเราจะทำให้มันเป็น moment ที่เราทำให้สิ่งนี้ มันส่งความรู้สึกที่พิเศษให้กับทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่า ก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็หาโอกาสกันอยู่เรื่อยๆ
พิเศษอย่างวาเลนไทน์สงกรานต์ลอย
วาเลนไทน์นี้
โอ้ยใกล้ไป
กระทงนี่เหรอคะ
ใกล้ไปใกล้ไปฮะ
จะได้เห็นโอกาสในปีนี้หรือเปล่า
ไม่ทัน ปีนี้เหรอครับ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เออ
ให้พี่พีคิว
ยังไม่แน่ใจ
ให้พีพี
ว่างก่อน
ต้องคือถ้าผมนะถ้าพีพีบอกว่าจะทำนะ
เออ
ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วผมก็ต้องทำใช่ไหมใช่ไหมถ้า
โอ้โห
พร้อมเคลียร์คิวเหรอเรา
พีพีบอก พีพี say yes ผมก็ต้องตามอยู่แล้ว
ก็คือตอนนี้อยู่ที่พีพีคน
เออ
อยู่ที่พีพีเพราะฉะนั้น
เดียว ตายแล้ว
ตัดไปที่พีพีครับผมพีพีว่ายังไง
พี่พีเป็นช่าง
พีพีนั่งจามอยู่แล้วตอนนี้จามไม่หยุดแล้วนะ
ฮะ อัดเสียงอยู่
นักจ้ะ
ให้พี่พีเป็นช่างเท้าหน้าเหรอ
เออ
อะไรนะฮะ
ให้พีพีเป็นช้างเท้าหน้า
ผมอะ ตามใจเขาอยู่แล้ว
อ่
เออ
ถ้าเขาบอกว่าเขาจะทำผมก็โอเคผมก็ทำถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ทำผมก็โอเคผมก็ไม่ทำ
า
เออ
ไม่อือไม่อือ
ใช่ ผมเป็นคนแบบง่ายๆเหมือนเสื้อ Uniqlo ที่มันใส่ง่าย
โอ้โห
easy easy
ใส่ง่าย match ง่าย แบบอยู่ในทุกสถานการณ์
easy easy ตายเลย
เออโอเค
โอเคเลิก
โอเค
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ